สวัสดีครับเพื่อนๆ
สวัสดีครับวันนี้เรามารีวิวของเล่นร้านที่พี่ปลื้มชอบไปร้านที่เป็นของเล่นที่แปลกที่สุดที่เราเคยไปเลยเนาะเพราะว่าเป็นของเล่นของมือ
เจแปน
<laughs> ของเล่นมืออะไรนะโปรด
สอง
ของเล่นมือสองญี่ปุ่นเราเลยไปตามล่าหาของเล่นแปลกๆมาให้เพื่อนๆดูเนาะอ้าว
และ
แล้ววันนี้
ของเล่นที่สนุก
ใช่วันนี้พี่ปลื้มได้อะไรมาบ้างน้องโปรด
โอ้ยเยอะเลยดูทางนี้เลยครับ
โอ้โห ดูครับเยอะมากวันนี้รีวิวทั้งหมดเลยใช่ป่ะอ่าหนึ่งวันนี้เป็น
อันนี้บทเลื่อนมา
น้องโปรดเลือกมาเหรอชื่อว่าปืนอะไรครับรีวิวอันแรกเลยมา
ปืนเล่น Toy Story ครับ
ปืนบัลละเอียเหรอว้าว
เปลี่ยนเสียงได้ด้วย
ใช่เขาไม่มีราคาติดนะทุกคนของทุกชิ้นต้องเอาไปชั่งนะอ่าชั่งกิโลนะ นี่เปลี่ยนเสียงได้ด้วยเหรอ โอ้ นี่โอ้โห นี่เราสามารถไปเล่นกับเพื่อนๆไม่เป็นอันตรายเลยนะเพราะว่าเป็นแค่เสียงติ้ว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 
พี่ปลื้มแนะนำตัว
สวยอ่ะโอ้โหโหมดเยอะมาก
ใช่
นี่หาซื้อในประเทศไทยไม่ได้แน่นอนโอ้โหดูดิเพื่อนๆเจ๋งอ่ะ
สิบโบท ใช่ ของเล่นอันที่สอง
อันที่สองเลยเหรอว้าวนี่เป็น
มันเตอร์ฮันเตอร์แมวมันเตอร์ฮันเตอร์
มัน ใช่เป็นเกมที่พ่อชอบเล่นตั้งแต่เด็กเลยนะพี่ปลื้มไปเจอมาเหรอ
ภาคอะไร ภาคอะไร
โอ้โหนี่ป้ายเขายังไม่ได้เคยแกะออกเลยนะเป็นของใหม่เลยนะทุกคนเป็นแมวเหมียวเกม Monster Hunter นะสามารถตั้งโชว์หรือว่าไปกอดก็ได้นะทุกคน
ใช่ มาเอานี้ต่อเลยนะ
เอาตัวนี้ก่อนเลยเหรอเฮ้ย
ให้อาหาร
เหมือนหมาที่เราไปเล่นอะไรนะ อ่าที่เป็นตู้เกมอ่ะอ่าใช่ใช่ใช่แบบนี้เลยอ่ะ เหมือนหมากินเหรียญอะไรประมาณนั้นเลยอ่ะทุกคนดูดิ น่ารักอ่ะ นี่โอเค
โอ้หน่อยโอ้หาหน่อย
เอา ชิ้นต่อไปน้องโปรดรีวิวหน่อยเอาอะไรดีครับ
ไอ้เหี้ย
นี่ตุ๊กตาน้องโปรดก่อนขอน้องโปรดก่อน ตุ๊กตาโปเกมอนชื่อว่า อี อีวุยอ่าเต็มห้องแล้วนะครับทุกคนห้องนอนเรามีเต็มไปด้วย ตุ๊กตาตัวต่อไปพี่ปื้มรีวิว
บัลไลเยียอีกแล้วครับ
บัตไลเยีย
นี่โปเกมอน
นี่ต่อไปน้องโปรดรีวิวเลยนี่อะไรครับ
ไป
การ์ดโปเกมอน
โปเกมอนโปเกมอนเรามาดูกัน
นี่ครับโอ้โห น้องโปรดตัวไหนหายาก
โอ้ย หายากที่สุดเลยเนี่ยเพราะว่ามันเป็นห้าดาวูเพราะว่ามันเป็นห้าดาวฟ้า
ปิกาจ ห้าดาวฟ้าอ๋อจริงด้วยทุกคนนี่ห้าดาวเหลืองนะ นี่ห้าดาวฟ้าโอ้โห เป็นปิกาจูขั้นเทพโอ้ตัวนี้อ่ะ โอ้ยนี่เป็นใบพิเศษเหรอใบสี่เหลี่ยมเลยอ่ะ ข้างหลังเขาเป็นลายโปเกมอนด้วยนะทุกคน
ได้ไปดีไว้ก่อนห้าดาวม่วงอ่ะ
โอ้มีห้าดาวม่วงด้วยเหรอไหน
ใช่
โอ้สี่ดาวม่วง
ห้าดาว
สี่ดาวม่วงมีดาวขาว
อ่ะใช่นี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 ่ดาวนี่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 
นี่สี่ดาวม่วง อันนี้อะไรครับ
นี่พี่ปื้มได้มาด้วย
อันนี้ห้าดาว
เนี่ยอันอันเนี้ยถ้าถ้ามันถ้ามันเป็นแบบเนี้ยก็คือโหดสุดแล้ว
โหดสุดสุดๆเลยโหดสุดๆเลยเหรอโอ
ใช่ ใช่
้
ปลาเจ็บปวด
ปลาอะไรครับน้องโปรด
ปลาตะปะไหม
มันน่าจะเป็นปลาทูน่านะบูฟินใช่บูฟิน
มาปลาทูน่า
อ่าปลาทูน่าหรือว่าที่บ้านเราเรียกว่าปลาที่เรากินเป็นประจำขายคู่กับปลาทูปลา
ปลาทูน่า
ปลาโอ
โอโอ
ใช่นี่น้องโปรดขออยากรู้ตัวเนี้ยน้องโปรดน่าจะเลือกมาหรือเปล่า
โอ้โห นุ่มมากเลยอ่ะ
พี่ปื้มเลือกเหรอ
นุ่มมากอ่ะ
เดี๋ยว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 ตัวตัวนี้ก่อนตัวนี้ก่อนตั้งชื่อว่าเจ้า
วู เจ้าเจ้าเบบี้
เจ้าอีกัวน่าหรือเปล่าน้องโปรด
ใช่
อีกัวน่าเนาะอีกัวน่าสีน้ำตาล
นี่ นี่
อ๋อรีวิวรถ บิ๊กฟุตจิ๋วโอ้โห แรงมากเอาใหม่เอาใหม่ถ่ายไม่ทันเลยโอ้
โอ้ย
แรงจริง นี่ตอนช่างไม่น่าจะเกินสิบห้าบาทนะคันเนี้ยอ๋อ
ส่วนตัวบัตรเยีย หัวหายเพื่อนๆครับส่วนตัวบัตรเยียครับ
คืออะไรอ่ะ อ๋อนี่คือกระปุกเก็บของของพอพโชเหรอ
ไม่ครับไม่ใช่ครับนี่ไง
คืออะไรอ่ะเฮ้ยมันเป็นเกมมินิเกมเหรอ
ใช่
นี่ไงเกมพินบอล
ไหน
นี่ไง
เฮ้ยขอหน่อยขอหน่อย
ลงมาดีดปึ้งนะ
พี่พ่อขอ ขอน้องปอด
นี่เขาเรียกว่าเกมพินบอลเอาบอลมาอยู่ตรงนี้หนึ่งลูก
เพื่อน
แล้วดีด
เพื่อนเพื่อนครับปอดมีอะไรให้ดู
ครับ นี่น้องโปรดเขาชอบเลือกนะ
นี่ นี่
เป็นเป็นของเล่นเกี่ยวกับพวกไรเดอร์นะครับทุกคน
เฮ้ย อุ้ยมาต่อไปเล
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคนรีวิวของน้องโปรดก่อนมีเสียงปะ
ย ไม่มี
โอ้เหมือนถ่านจะหมดนะเราต้องเลือกเลือกเองนี่เปิดเข้ามานี่แปลงร่างเป็นไรเดอร์เลยปะ
นี่นี่นี่ดูดิ ใช่ใช่
ว้าว เขาจะมีดาบไรเดอร์หรือว่าเป็นเข็มขัดด้วยนะน้องโปรดชอบเอามาเล่นมากๆโอ้โหเกมเล่นตอนไฟดับสมัยก่อนฮิตมากเกมห่วงน้ำ
ไปซื้อมาอีกแล้ว เพื่อนเพื่อนที่ที่เราเล่นโอ้
เรียกว่า
ไม้แบตแล้ว
ไม้แบก น้องโปรดบอกว่าอยากให้มาเล่นด้วยเขา
ตีเป็ดอันนี้ไม้ตีเป็ด
มีของน้องโปรดมาด้วยไหมวันนี้
ของพี่ปื้มครับ
เลือกมาด้วยไหมเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อเห็นเหมือนวันนี้น้องโปรดเขาเลือกมาด้วยนะอันเล็กอ่ะ
อันเล็กมาก
อันเล็กอ่ะอยู่ไหนอ่ะเอามาหรือเปล่า
แม่ที่ตีเป็ดอันแรกค่ะ
อยู่ไหน
สีชมพู
อ๋อนี่ไง
โอ้โห มีลูกด้วย
ใช่
สองอันเล่นกับพี่ปุ้มได้ด้วย
ใช่แล้วพี่แล้วน้องโปรดก็ไปเลือกอันใหญ่มาให้พ่อเล่นด้วย
นี่พี่ปุ้มเลือกนี่นี่นี่มันมีอันนี้ด้วยมันมีอันนี้ด้วย
โอ้มีลูกปิงปองด้วยนะ
พี่ปุ้มเลือกมาครับ
แล้วก็อันนี้ที่เราสเก็ตบอร์ดเรา
พี่ปุ้มเลือกมา
พังไปเนาะ
พี่ปุ้มเลือกมา
โอ้ดีมากเลยนะทุกคน
เพื่อนๆอันนี้ที่ใส่ไอติม
อ๋อนี่ที่ทำไอติม
ไม่ใช่
เดี๋ยวเพิ่มลองเล่นได้ไหมไม่ได้เล่นนานแล้ว
ฮะ
เสียวเสียวอ่ะเดี๋ยววันหลังเราพาเล่นด้วยนะอ่าต่อไปต่อไปน้องโปรดเอาอะไรอีกพี่ปื้ม
แนะนำเลย
อ่าปืนปืนฉลามงับ นี่เราสามารถไปเล่นกับเพื่อนๆได้งับหู
แกล้งเพื่อนครับ
แกล้งเพื่อนให้เพื่อนตกใจได้นะ อันนี้ตัวอะไรครับ เหมือนดองกี้คองเลยอ่ะอุ้ยขยับแขนได้ด้วยอ่ะ
เพื่อนๆมาดู
เฮ้ยนี่ก็มีฉลามน้อย
เนี่ยเนี่ยมัน
บีบได้ นี่นี่นี่ความสามารถพิเศษเขานะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ นี่เขาสามารถไปเก็บขยะตอนเช้าได้เงียบ
ฮะ นั่นมันนกนะ
เงียบ ไปเก็บขยะนะ <laughs> อ๋อเป็นตุ๊กตาตั้งโชว์ใน ในบ้านได้เนาะ
เอิมนกแล้วก็
อืม
เพื่อนเพื่อนแล้วก็เป็นเป็นเป็นเพื่อนของเป็นเพื่อนของอังปังแมนเพื่อนเพื่อนเอาไว้บวกเลขเอาไว้เล่นบวกเลข
อ้าวเพื่อนๆมีใครรู้จักบ้างไว้บวกเลขสมัยก่อนเขาไม่ใช้เครื่องคิดเลข
สองบวกสาม
เขาเรียกว่า ลูก
ลูกลูกปิ๊ก
ลูกคิด
ลูกคิด
อ่า
กระต่ายลูกปวดกลัวมาก
<laughs> นี่ไปเดินไปเจอครั้งแรกน้องโปรดแทบวิ่งหนีเลยนะน้องโปรดนึกว่าตัวอะไรหล่นที่พื้นนะ
ใช่
น้องโปรดกลัวมาก
กลัว
นึกว่าเป็นตัวอะไรครับน้องโปรด
สันละคีโอ้
จระเข้ตกอยู่ที่พื้นอย่างเงี้ยเหรอโอ้
ย
ดาบดาบดาบ
ดาบไทจิโร่
จริงเหรอโอ้ ดาบอัคคีอุ้ย
อุ้ยอุ้ย
อันนี้
ก้างไม้
เขาเรียกว่าปืนปืนยิงหนังยางใช่
หรอ
ปืนยิงหนังยางครับ หนังยางเขียวตรงนี้ตรงนี้ เวลายิงหนังยางก็จะพุดออกไปอ่าไปเล่นได้ไปเล่นยิงกระป๋องได้นะอ้าวพี่ปื้มพ่อจำได้อันนี้เขามีให้เปลี่ยนเป็นดาบไฟด้วยไม่ใช่เหรอดาบทันจิโร่อ่ะขี้มีไฟ
แล้วก็ป้อง เอ้ย
ขี้มีไฟ ใครเป็นคนเลือกมา
ไฟพี่ปื้มเป็นคนเลือกมา
พี่ปื้มเลือกมาเหรอน่ารักมากนุ่มนิ่มมีไฟด้วย
มันมันเดียวเองอ่ะมัน
นี่ไง ดาบหักหรือเปล่า เปลี่ยนแล้วนะเพื่อนๆใส่เป็นดาบไฟ
ตุ๊ก ตุ๊กตุ๊กตุ๊กไก่ย่างถูกเผามันจะโด ไม่เสียบ
อ๋อโหมดเพลิงเขามีไฟแค่นี้เหรอไฟจุ๋จู หมอนดาบพิฆาตอสูรหู ของใหม่เลยอะทุกคนดูสิป้ายยังติดอยู่เลยเขายังไม่เคยใช้เลยนะเนี่ยรูบิกดาบพิฆาตอสู
กิยูกิยู
ร มีกิยู
กิยู อิโรสุเกะทันจิโร่
สีเหลืองเนี่ยครับใครครับ
สีสีเหลือง
กิยูเหรอ
ไม่ใช่ จำไม่ได้เหรอ
อันนี้ทันจิโร่
แล้วก็
นี่เราสามารถแขวนไปโรงเรียน เป็นพวงกุญแจได้ได้เลย
หวดเพื่อน ไส้กรอก
ไม่ใช่ไส้กรอกนี่คือโปเกมอน
เหรอ เหรอ
โปเกมอนตัวหนึ่งพ่อจำไม่ได้ถ้าร่างสามเขาจะเป็น ตัวเนี้ยหัวเนี่ยสามหัว
เหรอ
ใช่นี่ไงรูปโปเกมอนเห็นอยู่นี่ไง
ใช่
เบอร์ศูนย์ เบอร์หนึ่ง เบอร์สอง เบอร์สามเบอร์สี่ เบอร์ห้า เบอร์หก เบอร์โปเกมอน อ้าวไม่ไปแล้ว อันนี้ใครรู้จักบ้าง
ไก่โอก
ไก่โอก นี่คือไก่โอกนะ
มันเตอร์เตอร์
นี่อันนี้พ่อเลือกมาเองครับ
ของพ่อครับมันเตอร์เตอร์ครับภาคเลยครับ
ของพ่อครับของพ่อครับ อ้าว ต่อกันเลยครับนี่คือ
ภาคอะไรครับภาคอะไรภาคอะไร
น่าจะเป็นภาคสามนะครับเป็นของสะสมของพ่อเองนะครับ
โอ้โห
พ่อชอบส่วนตัวนะโมเดลของเกม Monster Hunter เป็นสัตว์ประหลาด
ใต้น้ำ
สัตว์ สัตว์ประหลาดนะครับทุกคนอุ้ยเสร็จแล้วนะทุกคน นี่สวยไหมนี่ไว้สำหรับตั้งโชว์ในตู้เลยนะ
ปิกาจูมาได้ไง ปิกาจู
ที่พ่อมีอีกเยอะเลยนะทุกคนเป็นหลายๆตัวเลยนะอยู่ในตู้เนาะ
อยู่ในตู้เยอะมาก
ยังไม่ได้เคยโชว์เพื่อนๆดูเลยนะมีตัวเยอะมาก
ตรงนี้ตรงตรงนี้กลมๆมีพิษไหม
อ่าตัวนี้มีความสามารถในการพ่นน้ำ พ่นน้ำออกจากปากฟู อ้าวอันนี้น้องโปรดเขาชอบก็เลือกมา
โอ้โห
เป็นกล้องส่องทางไกลน้องโปรดอ่าส่องเลยไว้ส่องสัตว์นะ
ผมวิ่งผิดทาง
น้องโปรดไว้ส่องได้สองทางครับไว้ส่องสัตว์ใช่ไหมน้องโปรด
ใช่
อ้าวแล้วนี้นี่เป็นเครื่องมือหยิบขยะนะครับทุกคนน่ารักมากอันนี้น่าจะเหมาะกับแม่นะน่ารักเชียวเป็นมิกกี้เมาส์
ไม่มินิเมาส์
มินนี่เมาส์มินนี่เมาส์ใช่ใช่ใช่ แล้วอันนี้พ่อก็เลือกมาครับ
ไปตกปลา
น่าจะเป็นเบ็ดตกกุ้ง
ใช่
พ่อชอบเป็นการส่วนตัวเลยนะ
เอาออกยังไงอ่ะ
อ่านี่ครับไม่มีตั่วเบ็ดนะครับก็ไป
มานี ตกกุ้งไหม
ไปเกี่ยวของเราเองน่าจะตกกุ้งเนาะสั้นๆแบบนี้ครับ
เอาเอ็นมาใส่แล้วก็เอา
ใช่
เอาเนื้อแล้วก็ไปตกกุ้งไง
ใช่พ่อชอบตกปลานะครับบางทีเราเดินทางไกลบางทีก็พกเบ็ดไปลำบากเนาะก็เลยซื้อแบบสั้นๆเงี้ยเนาะนี่แล้วก็มีสุดท้ายแล้วสุดท้าย นี่คือบ้าน
บ้านบอล
บ้านบอล เข้าทางนี้ นี่นะครับ บางทีเด็กๆก็ไม่ได้ไปที่สวนสนุกบ่อยเราก็ทำบ้านบอลไว้อยู่บ้านเลย วันหลังเราได้บอลมาเยอะๆเราก็ใส่บอลให้เต็มบ้านเลยนะทุกคนโอเคครับทุกคนวันนี้เราก็ประมาณนี้เนาะ เป็นหนึ่งวันที่เราไปซื้อของเล่นนะวันสบายๆเนาะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย
บ๊ายบายสวัสดีครับ
สวัสดีครับ